4 3 2 1
อ่ะกับงานวันนี้เลยค่ะ
เบคกี้ค่ะวันนี้
Keyword
ช็อปรูปแบบใหม่
CVerse ใช่ไหมคะ คือดีใจมากๆ และเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ คือมันเป็น future ของเทคโนโลยีอันนี้เลยค่ะ คือเราอยู่ในยุค Metaverse แล้วมันสนุกกับการช้อปปิ้งมากๆ ไม่เสียเวลาในการเดินทาง คือถ้าวันไหนเรายุ่งเราก็สามารถเข้าแอปง่ายมากๆ แล้วก็แค่กดสั่งค่ะ ใช่ มันคือ future ของเราค่ะ
มันตอบโจทย์ตัวเราเองยังไงบ้างคะแล้วเราเล่นแล้ว
โอ้ สุดๆค่ะยิ่งถ้าเป็นเหมือนหนูใช่ไหมคะที่ไม่ค่อยออกไปไหนทำงานเสร็จก็กลับบ้านเลยค่ะก็ เราถ้าเราต้องซื้อของเราก็แค่เข้าไปในแอปแล้วก็กดแล้วยังสามารถเจอเพื่อนๆในนั้นด้วยนะคะ
ที่ว่าตอบโจทย์โลกเสมือนจริงกับการช้อปปิ้งมันเป็นอะไรยังไง
อะไรนะคะ
ตอบโจทย์แบบการช้อปปิ้งที่เหมือนโลกเสมือนจริง
คือเหมือนเรามันก็เหมือนเราเข้าร้านเพราะว่าเราได้เห็น360องศาเลยเหมือนเราได้ไปจับถือเองแล้วก็ดูว่าเออสินค้ามันเป็นยังไงมันจะ เราจะใช้ได้ไหมมันจะ ไปกับเราไหมคือมันจะเขียน measurement ทุกอย่างครบทุกอย่างค่ะก็เลยแบบมันเหมือนจริงๆอะค่ะ
ตัวเราเองได้ลองช็อปแล้วเป็นไงคะติดใจไหม
สนุกสนุกมากคือแบบเมื่อกี้ก่อนหนูเข้ามาหนูก็กำลังแบบเล่น NFT อยู่ค่ะหนูกำลังแบบหาตัว avatar ที่เป็นไดโนเสาร์อะค่ะ
อืม
อยากชวนทุกคนมาเล่นจริงๆค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยค่ะที่เพราะว่ามันมีเก็บโค้ดลดราคาอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
อ่ะฝาก
ค่ะก็ฝาก CVerse ด้วยนะคะมันคือ future ของเรา แล้วก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะคะ เราอาจจะเจอกันในนั้นก็ได้นะคะ <laughs> ใช่ก็มาโหลดกันเยอะๆนะคะ ในทั้ง App Store and Play Store นะคะ ตอนนี้ก็มี หนังเข้าโรงภาพยนตร์นะคะจริงๆก็เพิ่งเข้าวันที่
อืม
19 ค่ะ ไปดูได้แล้วนะคะชื่อว่า Long Live Love ค่ะ
Long Live Love
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากภาพยนตร์ต่อๆไปของหนูค่ะติดตามได้ที่ Idol Factory ค่ะ
ครับอินสตาแกรมล่ะครับเผื่อคนเดินผ่านอุ้ยใครน่ารักจังเลยอยากจะ
ค่ะ
follow หนูเชิญค่ะ
Instagram นะคะโอ้ยากอยู่นะ BEC 4ตัวค่ะ A แล้วก็ underscore 3ตัวค่ะ
นี่น้องเบกกี้บอกไม่ต้อง follow หรอก IG แค่ falling in love with me ก็พอแล้วนะ ไป follow กันเยอะๆ เพิ่มยอดนะครับผมรับรองว่าน้องเบกกี้เองเนี่ยจะมีผลงานดีๆ มาฝากแฟนๆ เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณนะน้องเบกกี้นะแต่ว่าน้องเบกกี้อยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเรียน